สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ป๊อปเนี่ยจะมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ แล้วก็บอกต่อเคล็ดลับที่หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่สนิทเนี่ยจะรู้นะคะ ว่าป๊อปเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย เป็นคนที่ขับถ่ายยากนะคะ แบบท้องผูกบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทานดีท็อกแบบสรรหามาแบบเยอะแยะหลากหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่ามีแบรนด์หนึ่งที่อยากจะมาแนะนำจริงๆ เพราะว่าทานจริงแล้วก็เห็นผลจริงๆ นั่นคือตัวนี้ นี่เลยนะคะ Balance F Fiber นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะบอกว่ามันช่วยปรับระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสะอาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบมากๆตัวนี้ เพราะว่าเขาจะเน้นสำหรับคนที่แบบว่าขับถ่ายยากลงพุงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสูตรพุงยุบแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ที่จะช่วยล้างในส่วนของแบบลำไส้สารอาหารสิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการทานเนี่ยง่ายมากๆนะคะ ก็จะทานก่อนนอนเนาะก่อนนอนทุกวันนะคะ ใครที่แบบว่าธาตุหนักหน่อยเนี่ยก็ประมาณ สองสาม วันจะเห็นผล แต่ถ้าใครแบบธาตุเบาเนาะก็คือวันเดียวรู้เรื่องนะคะ ในกล่องจะมี สิบห้า ซอง อันนี้เพิ่งสั่งมากล่องใหม่เนาะ ก็คือชงชงกับน้ำเย็นนะคะทานก่อนนอนวันละหนึ่งแก้ว แล้วก็อย่าลืมทานน้ำตามอีกสองแก้ว มันจะช่วยแบบไปปรับได้ดีมากๆ ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยอันเนี้ยแบบ มันทั้งแบบดีท็อกลำไส้แบบ ไม่ต้องกลัวแบบเราจะเป็นมะเร็งลำไส้ต่างๆ พวกกลิ่นปากกลิ่นตัวอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเหมือนเหมือนเอาออกไปแบบคือสิ่งสกปรกมันก็จะออกไปนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะ อันเนี้ยทานต่อเนื่องกันก็จะเห็นผลดีที่สุดนะคะ ก็ใครที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของ ขับถ่ายยากนะ ก็ไปลองดูนะคะกับตัวนี้ Balance F Fiber เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะคะ